ก่อนเฮ้ยเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเป็นไร
สิว
เป็นสิวสิวอะไรวะเนี่ย
ขัดกับสิวเซียน
อ๋อขัดสิวเซียนโอ้โหตกใจหมดเลยเพื่อน แม่งงอ๋อนี่จะไปอาบน้ำเหรอเพื่อน อ๋อโอเคโอเคเพื่อนโอเคโอเค โอ้โหเพื่อนน่ารักมากเลยอ่ะ ไปเก็บขยะเหรอ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้รางวัลเพื่อน
วันเลย
ก็ให้รางวัลเงินไง
เมื่อไหร่
เออเอาเปล่า เพื่อนเอาไหม
เอา
โอเค เธอไม่ต้องห่วงอะเราอะเป็นผู้จัดการเธอเราให้เธออยู่แล้วเราไม่เคยผิดคำพูดเหมือนบักโยหรอก เห็นไหม เห็นไหม เธอทำความดีฉันก็ให้เธอได้ไงโธ่ ไม่ต้องห่วงหรอกเราอะให้อยู่แล้วไปไหนไปไหนอะ ทิ้งตรงนู้นเหรอ ไงจ้าเพชรพลอยจ๋าเธออะเธอไม่ต้องมาติดฉันเลยเธอ ไม่ต้องมาติดฉันเลยนะเธอ แหมวันนี้คุณ สมจิตเราขยันอีกแล้ว เมื่อวานตอนเย็นก็ล้างพื้นนะคะล้างพื้น ล้างพื้นล้างพื้น วันนี้เก็บขยะ เนี่ยไม่ได้ใช้เขานะคะ ไม่ได้ใช้เขาบอกเขาจะทำเขาก็ทำเราต้องปล่อยเขาทำเวลาเขาทำ อารมณ์ดีเขาทำเขาก็ทำเนี่ยเดินเก็บลงไปข้างล่างนั่นเนี่ย เดี๋ยวไปตรงไหนต่อนะติดตามก่อน ไปทิ้งขยะนะ นี่ ทิ้งขยะทิ้งขยะเห็นไหมเขารู้จักไหมคะนี่นะ รู้จักทิ้งด้วยนะแล้วเอาถุงมาต่อ เห็นไหมคะเนี่ยรู้จักทำด้วยนะ เนี่ยบอกเขาจะขยันเขาก็ทำของเขาเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องอะไรมาก เนี่ยบอกเขาขยันนะคะเขาทำนะคะ เนี่ยเขาเอาขยะมาทิ้งนะคะนี่แล้วเขาก็เอาถุงกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมคะ บทเขาจะ ทำนี่เราก็ติดตาม คนขยันนี่หายากและอย่างหนึ่งไม่ต้องใช้อะไรเขาบทเขาจะทำเขาก็เต็มใจทำของเขาเองนะคะ เดี๋ยวเพราะเมื่อวานนี้ไว้ย่า รับเงินเขาไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอาเงินให้เขาเพราะวันเขาอารมณ์ไม่ดียังไม่ให้เขาวันนี้เขาอารมณ์ดีทำความดีไง เราก็จะเอาเงินของพี่สุนันทาแหละนะคะที่ฝากไว้ให้500อ่ะนะคะเดี๋ยวจะให้เขาวันนี้
วางไว้วางไว้
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่นะสองคนนี้ก็กวาดใบไม้ นี่คุณสมจิตแล้วก็ขยันนะคะเก็บ เศษกระดาษอุ้ยน่ารักมากเลยเพื่อนนี่อีกถุงหนึ่งกองไว้
วันนี้พี่สมจิตใจดีมาก
ใจดีไหมใจดีไหมวันนี้เขาใจดีไหมใจดีอารมณ์ดีด้วยเนาะวันนี้เนาะเหมือนเมื่อวานเขาอารมณ์ไม่ค่อยดี
ความสะอาด อารมณ์ดีเมื่อวานนี่อะไรว่าเลย
ใช่เมื่อวานนี้งงกับเขามากเลยเมื่อวานนี้
จ้ะ
นะแต่วันนี้ขยันมากเลย
วันนี้ ก็ลงตลอด
เพื่อน
ร้องไห้
เดี๋ยวเราให้ตังค์เพื่อนทำนี้นะ500ถ้าเพื่อนอารมณ์ดีทั้งวันโอเคป่ะเพื่อน โอเคเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเราให้เธอ500เลยวันนี้นะ นี่ฉันอยากให้เธออารมณ์ดีอย่างนี้ทุกวันไงเธออารมณ์เสียฉันก็ไม่อยากให้เธอ ใช่ไหมเธออารมณ์ดีฉันให้เธอเลยวันนี้500เลยแหละเพื่อน เดี๋ยวมารับกันเลยแบงค์ม่วงๆเลยเธอ
เอาแบงค์ม่วนเลยอ่ะ
เออแบงค์ม่วงเลยเธอ โอเคป่ะเพื่อน
เอานี่มาเลย เดี๋ยวค่อยนี่ไปเทก่อนแล้วก็
นี่อารมณ์ดีนะช่วยกันทำนะเออเนี่ย
เอาให้เต็มก่อนเลย
คนทำความดีเห็นไหมอ่ะโถ คนทำความดีก็ได้ผลตอบแทนเห็นไหมเออเห็นไหมแล้วเขาไม่จะทำคนเดียวด้วยเขา ชวนเพื่อนทำเดี๋ยววันนี้เพื่อนก็บอกอารมณ์ดีทีเมื่อวาน เธอเป็นอะไรอารมณ์ไม่ดีเมื่อวานเนี้ย
เมื่อวานหลงไม่ดี
เออที่หลังเธออารมณ์ไม่ดีอ่ะ นี่สมจิตเธอบอกฉันนะเนี่ยฉันจัดการให้นะถ้าใครทำอะไรเธอเธอมาบอกฉันเลยนะ เออเดี๋ยวฉันจัดการให้มันทำให้เธออารมณ์เสียไม่ได้ ใช่ใช่เธอมีอะไรเธอบอกเราเลย เนี่ยนะเขาจะช่วยกันทำอย่างนี้นี่เห็นไหมช่วยกันทำเห็นไหมขยันมากเลยเดี๋ยววันนี้เอาไปเลยแบงค์ม่วงเลยวันนี้ โอเคนะเธอนะ
มาใส่
เออฉันน่ะ พูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วโอ้โธ่
คนนี้ใจดีอ่ะ
ใช่วันนี้อารมณ์ดีเนี่ยเธออารมณ์ดีอย่างนี้ทุกวันก็ดีดิเนี่ยนะเมื่อวานเธออารมณ์เสียทั้งวันเลย ฉันก็งงเธอมากเลย
ถูกคันนี้
เห็นไหมเดี๋ยวเขาไปทิ้งถังขยะ
เอาไปแล้วเขาจะ
นะทิ้งถังขยะแล้วเขาก็เอาถุงกลับมานะเขารู้ด้วยนะเออเขาไม่ทิ้งทั้งถุงนะเดี๋ยวเขาทิ้งถังขยะนี่ออกทางนี้เลยดิเธอ นี่สมจิตนี่ออกทางนี้ดิ ออกทางนู้นทำไมอ่ะเดินอ้อมทำไมอ่ะ เนี่ยออกทางเนี้ยทิ้งถังขยะไงนะถึงเราเอาถุงกลับมา เนอะเอาเก็บต่ออีกเหรออ๋อเอาตามสบายเธอ เนี่ยเธอออกฝั่งนี้เลย ฉันก็เดินตามเธอนี่แหละอ่ะ อ่ะ เออฉันเดินตามเธออ่ะ จะไม่ออกด้านหน้าฉันก็หมดเรื่องเนี่ยเธอไม่ได้ออกด้านข้างอีกฉันจะไปออกด้านหน้าฉันก็ไม่หมดเรื่อง ฉันก็เดินตามเธอนี่แหละ เห็นไหมบอกแล้วค่ะบอกเขาจะขยันเห็นไหม คนเราก็มีความดีในตัวเหมือนกันเนี่ยย่าต้องแหวกไซก่อน แหวกไซ แหวกไซ นี่เห็นไหมคนทำความดี เนี่ย บทเขาจะอารมณ์ดีเขาก็ทำงานของเขานะคะแล้วเขาไปทิ้งถังขยะนะคะนี่ ทิ้งถังขยะนี่ ด้านข้างเมื่อกี้เนี่ยที่ป้ายย่าให้ดูเมื่อกี้เนี่ย นี่ถังขยะอยู่ตรงนี้ นี่ถังขยะเห็นไหมคะทิ้งถังขยะเห็นไหมคะนี่ทิ้งถังขยะ แล้วเขาก็หยิบถุงกลับมานะคะเนี่ยคนเขาเรียกคนฉลาดบางคนนี่ทิ้งทั้งถุงเลย แต่เขาไม่ทิ้งทั้งถุง นะคะเขาทิ้งขยะอย่างเดียวแล้วเขาก็เอากลับถุงกลับมาใส่เหมือนเดิมเห็นไหมคะเห็นไหมคะบางคนไม่เข้าใจทิ้งทั้งถุงเลยแต่นี่เขาไม่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาสลัดถุงแล้วเขาเอาถุงกลับมาเหมือนเดิมเอามาใส่นะคะ ถือว่า ใช้ได้เลย เดี๋ยววันนี้จะเอาเงินของพี่สุนันทาที่ให้มาเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานยังไม่ได้ให้เขาเมื่อวานเขาอารมณ์ไม่ดีทั้งวัน เราไม่ให้นะถ้าเขาอารมณ์ดี พูดดีกับเรานะคะ ให้ขอบคุณพี่สุนันทา อีกทีหนึ่ง พี่สุนันทาฝากไว้นะคะ เพื่อน ขยันมากเลยอ่ะเรา งงกับเพื่อนมากเลย นี่เพื่อนนะนี่ ไม้ นี่ไงนี่ไงเขาอยู่นี่ไงเพื่อนนี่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 เพื่อนที่อยู่นี่เธอเดินเลยเพื่อน มีการขำ เลยเพื่อนเลยเพื่อน ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน ทำคลิปให้เราเสร็จนะเช้าเดี๋ยวเราให้เงินเธอเลย วันนี้ไม่เอาแบงค์แดงนะเอาแบงค์ม่วงดีกว่าเนาะ
ม่วงเลย
แบงค์ม่วงเลย เธอต้องรู้จักเก็บรู้จักไว้กินมันอื่นบ้างนะโอเคป่ะสมจิต
ซื้อให้เรากินด้วยนะ ได้ปะ
เลี้ยงไหมเลี้ยง
เธอเนี่ยซื้อเรากิน
เลี้ยงทำไมฮะ
เนาะ
เลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเธอได้แบงค์500อ่ะ
กูรู้อยู่กูปวดปากกูหยิบ
เออ เอออ่ะเอออ่ะ
เอาไม่หมดนะ
เอออ่ะ
วันนี้กินนมขวดหนึ่งค่ะ
เออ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 
นะ ได้แบงค์ม่วงก็เลี้ยงนะ
อืม
ได้ปะ
ได้ไหม
แบงค์ม่วงก็เลี้ยงนะได้
เออ
นมกล่องนึงนะ
เออเขาขอนมกล่องเดียว ใจกว้างด้วย เขาขอนมแค่กล่องเดียวพอ
เออ
เห็นนะ
อ้าวไม่กี้จะพูดมุกอะ
ขยันนะคะ
เมื่อกี้ทำท่าหมูจะจับให้
เขาถ้าขยันเขาก็ทำง่วนเลยนะเขาจะไม่อะไรทั้งสิ้น เขาจะไม่ค่อยพูดหรอกถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีอย่างเมื่อวานนี้ใช่ไหมจะอารมณ์เสีย
วันนี้เราดีเมื่อวานเราไม่ดีเลย
แต่ วันนี้เขาอารมณ์ดีเขาจะทำเขาอย่างเงี้ยเขาเป็นคนอย่างเงี้ยถ้าเขาอารมณ์ดีแล้วเขาจะทำง่วนเลยเขาจะไม่ค่อยอะไร เนี่ยคนเราก็จะมี ดีบ้างอารมณ์เสียบ้างเป็นบางวัน นะ อย่าเอาอะไรกับผู้ป่วยเขาเป็นผู้ป่วยนะคะนะ บางครั้งไม่อยากให้บางคนคิดว่า อย่าเรียกที่นี่เราว่าเป็นคนไม่ดีสติไม่ดีอย่าคิดว่าเป็นคนบ้าไม่อย่าคิดอย่างนั้นนะคะขอให้คิดว่าเป็นผู้ป่วยนะคะ ขอให้อยากให้เขาคิดว่า ว่าเขาเนี่ยเป็นแค่ผู้ป่วยพอนะคะอย่าคิดอะไรเยอะเลยเนาะบางครั้งก็
วันนี้ได้กินนมแล้วเว้ย
มาอยู่ที่นี่ก็มีแต่ผู้ป่วยกันทั้งนั้นน่ะนะคะ
ฮะ
ที่มารักษาเนาะ
วันนี้ก็ได้กิน ก็ได้กินนมแล้ว วันนี้ก็ได้กินนมแล้วพี่สมจิตจะเลี้ยง
บางคนก็ด้านสมองเอ่ยบางคนก็ด้านแต่ละคน
หัวเราะ
เคสแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอยากให้คิดว่า เขามารักษาเนี่ยบางคนก็ด้านสมองบ้างแหละ อย่างน้องเดมก็ด้าน สมองเขาเป็นออทิสติกตั้งแต่เกิดนะคะ ก็ต้องวิทยาต้องคอยพูดต้องตักเตือนทุกวันไม่ให้พูดสิ่งที่ไม่ดีให้พูดแต่สิ่งดีๆต้องเตือน ต้องบอกสอนทุกวันน้องเนมเนี่ยนะคะต้องพูดทุกวันพูดง่ายๆว่า ไม่มีคำว่าหยุดพูดนะคะอยู่กับน้องเนมก็เหมือนกันนะ
หมดแล้วพี่สมจิต
อย่างสมจิตเนี่ยเขาก็เป็นบางอารมณ์นะ
สะอาดแล้ว
เขาอารมณ์ไม่ดีก็ต้องปล่อยเขาโวยวายไปอย่างเงี้ย
เลียได้แล้ว
ถ้าเราไปตอบโต้เสร็จเนี่ยถ้าเราจะเล่นสนุกกับเขาอย่างเงี้ยตอบโต้ให้อารมณ์เสียเนี่ยเขาจะขึ้นทันทีแล้วเถียงไม่ได้เขาจะร้องไห้สไตล์ของเขา ถ้าเราแหย่ก็สนุกสนานเนาะ ถ้าไม่มีใครแหย่เขาเขาก็ โวยวายเขาพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็ใส่เขาก็จะเงียบ
โอ้ย
เขาจะเป็นบางช่วงของเขานะคะไม่ได้เป็นตลอดนะคะ เป็นบางช่วง
นี่มีอีกแล้วนั่นน่ะ
เนี่ยแล้วก็ ที่นี่เราทุกคนก็ให้กำลังใจทุกคนเนี่ยสองคนนี้ก็ป่วยเหมือนกันเนี่ยมารักษาเหมือนกันนะ
พรุ่งนี้ก็จะได้กลับแล้ว
อะกลับไปวันไหนลูก
อันนี้พรุ่งนี้หมอบอกว่าพรุ่งนี้กลับได้แล้ว
พรุ่งนี้ โอเคลูกเยี่ยม เนี่ยเขาเก็บละเอียดเลยนะเนี่ยใบไม้ตามเนี่ยนะคะเนี่ย โคนต้นเนี่ยมาเก็บเกลี้ยงเลย นะตรงนี้อีกตรงนี้อีกตรงนี้มาจริงๆเขาเก็บเกลี้ยงเลย เก็บเกลี้ยงเลย เนี่ยใบไม้ ให้เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่นี่นะคะ หายไวก็กลับบ้านกันไวแล้วก็ดีใจด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเนี่ย FC ให้กำลังใจนะเนี่ย คุณสมจิตวันนี้ขยันมากๆ